สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาไหว้พระที่ วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงนะครับ มากราบไหว้องค์หลวงพ่อโตนะครับ ตรงนี้ จะมีองค์หลวงพ่อโตปางมารวิชัย เป็นพระประธานอยู่ ด้านในพระอุโบสถนะครับ ข้างล่างก็จะมีองค์หลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วก็จะมีองค์หลวงพ่อบ้านแหลมปางอุ้มบาทนะครับ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์สามพี่น้องที่ลอยน้ำมานะครับ ตรงนี้บริเวณนี้คือพระอุโบสถนะครับ มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวของเราครับ เพื่อให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข วันนี้วันดีครับวันดี มากราบไหว้บูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ กราบขอพรองค์หลวงพ่อโต องค์หลวงพ่อบ้านแหลม องค์หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์สามพี่น้อง ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาต่างเข้ามาทำบุญไหว้พระกันครับ มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ พาบุตรหลาน พาพ่อแม่ พาปู่ย่าตายาย มากราบขอพรองค์หลวงพ่อโตครับ น้อมกราบสาธุสาธุสาธุครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าพระอุโบสถหลวงพ่อโตนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาต่างเข้ามาทำบุญไหว้พระครับ ด้านหน้าพระอุโบสถหลวงพ่อโตมากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ หลวงพ่อโตองค์จริงจะอยู่ด้านในครับ ผมจะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ด้านข้าง ตรงนี้จะเป็นด้านข้าง จะมีที่กราบไหว้บูชาจุดธูปจุดเทียนทำบุญไหว้พระครับ ด้านข้างพระอุโบสถหลวงพ่อโตครับตรงนี้ จะมีหลวงพ่อโตจำลองปางมารวิชัยครับประดิษฐานอยู่ด้านข้าง ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาต่างเข้ามากราบไหว้ทำบุญไหว้พระกันเยอะครับวันนี้ มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ วันนี้วันสงกรานต์ วันที่ สิบห้า เมษายนครับ วันนี้ผมมากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาขอพรพระองค์ท่าน กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวของเรา ตรงนี้บริเวณนี้ องค์หลวงพ่อโตจำลองครับ ด้านในจะเป็นพระอุโบสถ ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาต่างเข้ามากันเยอะครับวันนี้ ก็ถือว่า มีบุญครับบุญใหญ่จะมีงานประจำปีของวัดหรือเปล่าด้วยวันนี้ เป็นวันดีวันสงกรานต์ครับ มาทำบุญไหว้พระมากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ตรงนี้บริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามีอะไรน่าชม และตรงนี้ก็ด้านหน้าจะมีองค์หลวงพ่อโตจำลอง ก็จะมาสรงน้ำพระได้ครับ ตรงนี้บริเวณนี้สรงน้ำพระองค์หลวงพ่อโตมากราบขอพรครับ บริเวณนี้